แรงดึงดูดแห่งความนิ่ง ถ้าเขาจะรัก อยู่เฉยๆ เขาก็รัก ผ่านมุมมองวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และพลัง Feminine ยินดีต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประโยคที่หลายคนอาจเคยได้ยินจนคุ้นหู แต่ไม่เคยเข้าใจถึงแก่นแท้ของมันจริง ๆ ประโยคนั้นคือ ถ้าเขาจะรัก อยู่เฉยๆ เขาก็รัก หลายท่านอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า มันเป็นแค่คำปลอบใจของคนที่ไม่สมหวังหรือเปล่า ในโลกที่ทุกอย่างต้องแข่งขัน ต้องวิ่งไล่ตาม การอยู่เฉยๆ จะไปได้อะไรขึ้นมา แต่ถ้าเราจะบอกคุณว่า ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการขี้เกียจหรือรอคอยอย่างลมๆแล้งๆ แต่มันคือกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด ในการดึงดูดความสัมพันธ์ที่ใช่ โดยมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และปรัชญาโบราณรองรับอย่างหนักแน่น ตลอดหลายนาทีจากนี้ เราจะไม่ได้พูดคุยกันแค่เรื่องความเชื่อนะคะ แต่เราจะถอดรหัสแรงดึงดูดแห่งความนิ่งนี้ไปด้วยกัน ผ่านสามแกนหลักค่ะ หนึ่ง จิตวิทยาและประสาทวิทยาศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องของสนามพลังงานที่มองไม่เห็นที่เราทุกคนแผ่ออกไป สอง ปรัชญาสโตอิกและเต๋า ภูมิปัญญาโบราณที่สอนให้เราแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ สาม พลัง Feminine ที่แท้จริง การกลับคืนสู่ธรรมชาติแห่งการเป็นและดึงดูด เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะหลังจบรายการนี้ คุณอาจจะเลิกวิ่งในเกมความรัก และการใช้ชีวิตบนโลกไปตลอดกาล แล้วเริ่มเดินอย่างสง่างาม ในฐานะแม่เหล็กที่ทรงพลังแทนค่ะ ส่วนที่หนึ่ง วิทยาศาสตร์ของการวิ่งไล่ ทำไมเราถึงหยุดพยายามไม่ได้ ก่อนที่เราจะไปถึงการอยู่เฉยๆ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงถูกขับเคลื่อนให้วิ่งไล่อย่างไม่หยุดหย่อน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความไม่มั่นใจเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่อยู่ในชีววิทยาและจิตวิทยาของเรา หนึ่ง มุมมองทางจิตวิทยา ทฤษฎีความผูกพัน หรือ attachment theory ทฤษฎีนี้ถูกพัฒนาโดยจอห์นโบลบี้ ซึ่งอธิบายว่า รูปแบบความสัมพันธ์ของเราในวัยผู้ใหญ่มักจะเป็นภาพสะท้อนของความผูกพันที่เรามีกับผู้เลี้ยงดูในวัยเด็กค่ะ คนที่มีรูปแบบความผูกพันแบบกังวล หรือ anxious attachment มักจะรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ กลัวการถูกทอดทิ้งอย่างรุนแรง ความกลัวนี้จะกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเรียกร้อง หรือ protest behaviors เช่น การส่งข้อความถี่ๆ การเช็คโซเชียลมีเดียของเขาตลอดเวลา การพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ความสนใจกลับมา นี่แหละค่ะ คือการวิ่งไล่ที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวจากภายใน การทำงานของสมอง เมื่อเรารู้สึกว่ากำลังจะถูกทอดทิ้ง สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์กลางของความกลัวจะถูกกระตุ้นทำให้เราเข้าสู่สภาวะ สู้หรือหนี การวิ่งไล่ตามเขาจึงเป็นเหมือนสัญชาตญาณการสู้ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้รอด ทั้งๆที่ในความเป็นจริง มันกลับยิ่งผลักไสอีกฝ่ายออกไป สอง มุมมองทางประสาทวิทยา วงจรโดปามีนลูป โดปามีนคือสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการคาดหวังรางวัล ไม่ใช่ตัวรางวัลเอง เวลาที่เราส่งข้อความไปหาเขา แล้วรอคอยการตอบกลับอย่างใจจดใจจ่อ ช่วงเวลาแห่งการรอนั่นแหละค่ะ ที่โดปามีนหลั่งออกมาสูงสุด มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น มีความหวัง และเมื่อเขาตอบกลับมา เราก็ได้รับรางวัล แล้วก็กลับไปติดอยู่ในวงจรแห่งการรอคอยรางวัลนี้อีกครั้ง มันเหมือนกับการเล่นสล็อตค่ะ เราไม่รู้ว่าจะได้รางวัลเมื่อไหร่ แต่ความไม่แน่นอนนี่แหละ ที่ทำให้เราหยุดเล่นไม่ได้ การวิ่งไล่ตามความรักก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน มันทำให้เราเสพติดการพยายามโดยไม่รู้ตัว บทสรุปของส่วนนี้คือ การวิ่งไล่ไม่ใช่แค่นิสัย แต่มันคือโปรแกรมทางจิตวิทยาและชีววิทยาที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เมื่อเราตระหนักรู้เท่าทันกลไกเหล่านี้ เราจะเริ่มเห็นว่า การหยุดไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการก้าวออกมาจากวงจรที่บั่นทอนพลังงานของเราอย่างชาญฉลาดค่ะ
ส่วนที่สอง ปรัชญาแห่งการอยู่เฉยๆ ค้นพบพลังในสิ่งที่ควบคุมได้ เมื่อวิทยาศาสตร์อธิบายเหตุของการวิ่งไล่แล้ว ทีนี้เรามาดูทางออก ผ่านเลนส์ของปรัชญากันบ้างค่ะ หนึ่ง ปรัชญาสโตอิก และ Dichotomy of Control นักปราชญ์สโตอิกอย่างเอพิกเตตัสได้มอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดให้แก่มนุษยชาติ นั่นคือ การแบ่งแยกสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ Dichotomy of Control สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น ความคิด ความรู้สึก การกระทำของคนอื่น ชื่อเสียง สภาพอากาศ ผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆ สิ่งที่ควบคุมได้ เช่น ความคิดของเราเอง การตีความต่อเหตุการณ์ การกระทำของเรา และสภาวะภายในของเรา ในบริบทของความรัก เราควบคุมให้เขารักเราไม่ได้ เราควบคุมให้เขาตอบข้อความเราไม่ได้ เราควบคุมความคิดที่เขามีต่อเราไม่ได้ การพยายามไปควบคุมสิ่งเหล่านี้ คือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง มันคือการเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วอะไรที่เราควบคุมได้ เราควบคุมคุณค่าของเราได้ โดยการพัฒนาตัวเอง การดูแลสุขภาพกายและใจ เราควบคุมความสุขของเราได้ โดยการสร้างความสุขจากกิจกรรมและสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เราควบคุมพลังงานที่เราแผ่ออกไปได้ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะพูดถึงต่อไป การอยู่เฉยๆ ในมุมมองของสโตอิก จึงหมายถึง การถอนพลังงานทั้งหมดคืนจากการพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่ภายนอก และนำพลังงานนั้นกลับมาลงทุนกับสิ่งเดียวที่อยู่ภายใต้อำนาจของเรา นั่นคือ สภาวะภายในของเราเอง สอง ปรัชญาเต๋า และอูเหวย เต๋าสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างลื่นไหลเหมือนสายน้ำ และหัวใจของเต๋าคือหลักการ อูเหวย ซึ่งมักจะถูกแปลว่า การไม่กระทำ แต่ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ การกระทำที่สอดคล้องกับธรรมชาติ หรือ effortless action น้ำไม่เคยพยายามไหลลงสู่ที่ต่ำ แต่มันแค่เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ต้นไม้ไม่เคยพยายามที่จะโต แต่มันแค่รับแสงแดดและน้ำ แล้วเติบโตไปตามธรรมชาติของมัน การอยู่เฉยๆในมุมมองของเต๋า จึงหมายถึง การหยุดฝืนธรรมชาติ หยุดการกระทำที่เกิดจากความกลัว ความอยาก หรือการควบคุม และกลับมาสู่การกระทำที่เกิดจากความรู้สึกที่แท้จริงจากภายใน เมื่อคุณสุขสงบจากข้างใน การกระทำเล็กๆ น้อยๆของคุณ เช่น รอยยิ้ม หรือการพูดคุย จะทรงพลังกว่าการพยายามเรียกร้องความสนใจเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เอาละค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องหยุดวิ่ง และเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังการหยุดแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ แล้วไอ้การอยู่เฉยๆเนี่ย มันสร้างแรงดึงดูดได้อย่างไร คำตอบอยู่ในเรื่องของพลังงานค่ะ นี่คือแก่นแท้ของพลัง Feminine ที่ไม่ใช่เรื่องของเพศสภาพ แต่เป็นคุณภาพของพลังงานที่ทุกคนมี หนึ่ง ร่างกายของคุณคือสนามแม่เหล็ก ทฤษฎี Polyvagal ดรสตีเฟน พอเจส นักประสาทวิทยาศาสตร์ ได้เสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายว่า ระบบประสาทของเราสื่อสารกันตลอดเวลา โดยมีเส้นประสาทเวกัสเป็นตัวกลาง เมื่อระบบประสาทของคุณอยู่ในสภาวะ สู้หรือหนี คือตื่นตระหนก กังวล ไล่ล่า คุณจะแผ่สนามพลังงานของความไม่ปลอดภัยออกไป คนที่อยู่ใกล้จะรับรู้ได้ในระดับจิตใต้สำนึก และจะรู้สึกอยากถอยห่าง
แต่เมื่อไรก็ตามที่ระบบประสาทของคุณอยู่ในสภาวะสงบและเชื่อมโยง หรือ ventral vagal state ซึ่งเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย และเป็นสุขจากภายใน ร่างกายของคุณจะส่งสัญญาณของความปลอดภัย และความอบอุ่นออกไป มนุษย์ทุกคนถูกดึงดูดเข้าหาความรู้สึกปลอดภัยโดยสัญชาตญาณค่ะ นี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมคนที่สงบ สุขุม และมีความสุขในตนเอง ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมหาศาล พวกเขาคือพื้นที่ปลอดภัยทางพลังงานที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ วิธีปฏิบัติเพื่อเข้าสู่ ventral vagal state หรือสงบและเชื่อมโยง การหายใจลึกๆ หายใจเข้าช้าๆ นับสี่ กลั้นไว้ นับสี่ แล้วหายใจออกยาวๆ นับหกถึงแปด ฟังทันไหมคะ อีกรอบนะคะ หายใจเข้าช้าๆ นับสี่ กลั้นไว้ นับสี่ แล้วหายใจออกยาวๆ นับหกถึงแปด การหายใจออกที่ยาวกว่า จะช่วยกระตุ้นเส้นประสาทเวกัสโดยตรง การฮัมเพลง หรือเปล่งเสียง การสั่นสะเทือนในลำคอ จะช่วยนวดเส้นประสาทเวกัส สัมผัสธรรมชาติ การเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า การมองต้นไม้สีเขียว ช่วยปรับระบบประสาทของเราให้กลับสู่สมดุล สอง คุณคือสถานีวิทยุ กฎของแรงสั่นสะเทือน แม้จะเป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกับจิตวิญญาณ แต่ก็สามารถอธิบายได้ผ่านฟิสิกส์ควอนตัม เชิงเปรียบเปรยค่ะ ทุกสิ่งในจักรวาลนี้ คือพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างกัน ความกลัว ความกังวล ความขาดแคลน คือพลังงานความถี่ต่ำ ความรัก ความสุข ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกสมบูรณ์พูนสุข คือพลังงานความถี่สูง Like attracts like สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน เมื่อคุณวิ่งไล่ คุณกำลังส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลน และความไม่พอออกไป เช่น ฉันไม่มีเขาไม่ได้ คุณจึงมักจะดึงดูดสถานการณ์ที่สะท้อนความขาดแคลนนั้นกลับมา เช่น การถูกเพิกเฉย แต่เมื่อคุณอยู่เฉยๆอย่างเป็นสุข คือการที่คุณดูแลตัวเองจนรู้สึกเต็มและพอได้ด้วยตัวเอง คุณกำลังเปลี่ยนสถานีวิทยุของตัวเอง ไปสู่คลื่นความถี่ของความสมบูรณ์พูนสุข คุณไม่ได้ต้องการความรักจากใครอีกต่อไปแล้ว แต่คุณเป็นความรักซะเอง และเมื่อคุณเป็นความรัก คุณก็จะดึงดูดความรักที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัติ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ค่ะ แต่คือฟิสิกส์ของพลังงาน วิธีปฏิบัติเพื่อยกระดับแรงสั่นสะเทือน ฝึกความรู้สึกขอบคุณ หรือ gratitude practice ทุกวันให้เขียนหรือนึกถึง สามถึงห้า สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณจริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฟกัสของคุณจากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่มี สร้างความสุขให้ตัวเอง หรือ self-sourced joy อย่ารอให้ใครมาทำให้คุณมีความสุข จงออกไปทำมันด้วยตัวเอง ทำงานอดิเรกที่คุณรัก ไปในที่ที่คุณชอบ อยู่กับเพื่อนที่ทำให้คุณหัวเราะได้ ฝึกการเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม เปิดใจรับคำชม รับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ นี่คือการฝึกให้จักรวาลรู้ว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ส่วนที่ สี่ บทสรุป จากนักวิ่งสู่จุดศูนย์กลางของจักรวาล ดังนั้นประโยคที่ว่า ถ้าเขาจะรัก อยู่เฉยๆ เขาก็รัก จึงไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการปฏิวัติค่ะ มันคือการปฏิวัติจากการพยายามควบคุมโลกภายนอก มาสู่การเป็นนายเหนือโลกภายในของเราเอง มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นนักวิ่งที่เหนื่อยล้า มาสู่การเป็นจุดศูนย์กลางที่มีแรงโน้มถ่วงเป็นของตัวเอง การอยู่เฉยๆที่แท้จริง คือการลงมือทำอย่างหนักแน่นกับโลกภายในของคุณ คือการดูแลระบบประสาทของคุณให้สงบ คือการเติมเต็มความสุขให้ตัวเองจนล้น คือการยกระดับคลื่นพลังงานของคุณให้สูงขึ้น และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะไม่ต้องตามหาความรักอีกต่อไป เพราะคุณได้กลายเป็นบ้านที่ความรักตามหา ขอให้หลาย ๆ นาทีที่ผ่านมานี้ มอบมุมมองใหม่ ๆ และเครื่องมือที่ใช้ได้จริงกับคุณนะคะ ลองนำไปฝึกฝนดูค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน แล้วคุณจะพบว่า แรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ในความนิ่งสงบภายในตัวคุณนี่เอง ขอบคุณสำหรับการติดตามและอยู่ด้วยกันจนจบในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีชีวิตที่ต้องการ สวัสดีค่ะ